เราก็ยังวนเวียนกับการทำ inverse kinematics อยู่นะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงวิธีทางเลขาคณิตแล้ว เราจะมาพูดถึงวิธีทางพีชคณิต นะครับ ก็มี ลูกศิษย์ผมหลายคน แล้วก็มีเพื่อนผมที่เคยเรียนด้วยกันเนี่ยเขาก็จะ ไม่สามารถที่จะมองภาพหรือ visualize หุ่นยนต์ หรือแม้กระทั่งมีภาพใน 2 มิติแล้วเขาก็ยังดูภาพไม่ออกทำให้การคำนวณออกมาเนี่ยบางครั้งเนี่ย คำนวณไม่ได้นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าบางกลุ่มบางคนเนี่ย ชอบที่จะใช้พีชคณิตมากกว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบใช้พีชคณิตเพราะว่ามันเป็นระบบมากกว่า แล้วก็ค่อนข้างการันตีว่าคำตอบออกมาถูก คือถ้าคุณแม่นเลขนะคุณก็จะใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกัน นะถ้าแม่นแม่นเรื่องการแก้สมการนะครับ แต่บางคนชอบเป็นเลขาคณิตมากกว่าก็แล้วแต่ ถ้าคุณชอบเลขาคณิตคุณก็ไม่ต้องทำพีชคณิตก็ได้ หรือคุณชอบพีชคณิตคุณไม่ต้องทำเลขาคณิตก็ได้ ถ้าไม่ชอบทั้งสองอย่างก็คือ <laughs> ก็สวย <laughs> ก็คือต้องทำใจเนาะ แต่ถามว่าเป็นวิธีที่แยกกันเลยไหม ก็ไม่ได้แยกกันทีเดียว ก็คือเราสามารถใช้พีชคณิตผสมกับเลขาคณิตได้ คืออย่าไปยึดติดว่ามันต้องเป็นแบบแผนอะไร นี่เป็นแค่วิธีให้ลองดูเฉยๆ แล้วพอเราศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ เราเอามาผสมกันทำให้งานเราทำได้เร็วขึ้นหรือคล่องขึ้น แต่เนื่องจากว่าเป็นวิธีแบบพีชคณิต คือการทำแก้สมการเนี่ย เราก็ต้องเน้นว่าเราได้สมการออกมาอยู่ในรูปที่แบบเป็นตรงข้ามกับ inverse kinematics ก็คือ forward kinematics เราจะมีภาพแหละ แต่เราจะรู้ว่าสมการของ task space variable เนี่ยหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างหุ่นยนต์ 2 degree freedom แล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นคลาสสิกที่เราต้องเรียนเนาะ สมการได้มา เป็น 2 สมการด้วยกัน แต่ละสมการ พูดถึงแกนพูดถึงค่า x และ y ของตัวทำงานส่วนปลายนะครับผม ก็เป็น x เท่ากับ L1 cosine ของ q1 อันนี้ตัวแปร configuration variable ตัวแรก q1 แล้วก็อันหลังก็มีเหมือนกันเป็น q1 กับ q2 เอามาบวกกัน ถ้าจะให้แก้ระบบสมการแบบนี้ คือแก้ยากระดับหนึ่งเพราะมันเป็นสมการที่ non linear คือคุณจะเอาสัมประสิทธิ์มาแล้วก็มาหักลบอะไรกันอย่างนั้นนะทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว เนาะซึ่งมันก็มีเทคนิคในการแก้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรู้ว่าโจทย์ให้อะไรมา แล้วก็รู้ว่าโจทย์ไม่ได้ให้อะไร L1 L2 เป็นค่าคงที่เราถือว่ารู้แล้วของหุ่นนะครับ ตัว x กับ y เป็น input ของ inverse kinematics คือ inverse kinematics เนี่ยเราต้องให้ x กับ y มาคือตัวทำงานส่วนปลาย เราจะต้องมาหาว่า q1 กับ q2 เป็นเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ q1 กับ q2 ไปหา x กับ y มันก็ง่าย เพราะแค่ใส่สมการนี้ก็จบแล้ว เพียงแต่มันไม่ใช่ อันนี้มันก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับเทคนิคแรกในการที่เราจะแก้อะไรพวกนี้ก็คือพยายามอย่าเขียนให้มันดูยาว เพราะเขียนดูยาวแล้วมันจะ trace การคำนวณยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันสั้นขึ้นโดยการเปลี่ยนชื่อตัวแปรบางตัว x เท่ากับ L1 แต่เราจะไม่เขียนว่า cosine ของ q1 เราจะเขียนว่าเป็น c1 เหมือนที่เขียนอันก่อนหน้านี้เลย บวกด้วย L2 c ของ 1 2 c 1 2นี่ไม่ได้หมายถึง c 12ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจผิด อันนี้ c คือ c ของ Q1 บวก Q2 บางคนก็อาจจะแบบไม่รู้สึกไม่ชอบเพราะว่า1มันติดกับ2มัน12ก็อาจจะใส่คอมมาไปก็ได้เป็น C1 2แล้วถ้าเป็น C ถ้าเป็น Q1 ลบ Q2 ก็จะเป็น 1 แล้วก็คอมมาลบ2ก็ได้ แล้วแต่เลยนะมีได้หลาย notation แล้วแต่เราจะเขียนครับ ขอให้สื่อสารรู้เรื่องกับคนที่ทำงานด้วยก็พอ อันนี้ L1 S1 บวกด้วย L2 S1 2 โอเค พอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะ ลดขนาดของสมการจากเขียนยาวๆออกมาให้เหลือในรูปแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ได้แก้อะไรแค่เปลี่ยนรูปแบบเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 1 นี่ก็เป็นสมการที่ 2 รูปแบบของสมการเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างกับทั้งสองฝั่งของสมการพร้อมๆกัน เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคูณจะไปบวกเพิ่มจะเป็นกำลังสองจับบวกกัน มีได้หลายวิธี แต่ก่อนจะทำอะไรผมแนะนำก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมา และโจทย์ไม่ได้ให้อะไรเรา ตอนนี้คือ Q1 กับ Q2 เราไม่รู้ นะครับไม่มี joint variable ไหนรู้เลย Q1 กับ Q2 ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่รู้ไว้ฝั่งเดียวกันหมด เพราะฉะนั้น C1 กับ S1 เนี่ย C12 กับ S12 เราไม่รู้ไว้ฝั่งเดียวกัน X กับ Y นี่คือรู้แล้ว เพราะโจทย์กำหนดมาให้ นะครับ เพราะฉะนั้น X กับ Y อยู่ฝั่งซ้ายโอเค กับที่เหลืออยู่ฝั่งขวาโอเค ถึงแม้ว่า L1 เราจะรู้แต่มันไปคูณอยู่กับ C1 ถือว่าเทอมนี้เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนไว้อย่างนี้ดอกก่อนกำลังดีเลย ทีนี้เทคนิคหนึ่งในการดูก็คือถ้ามีตรีโกณแล้วเขียนไขว้กันแบบเนี้ยเป็น C1 S1 C1 2 S1 2เนี่ยแล้วมันเป็น unknown อยู่ฝั่งนี้หมดเลย แล้วเป็น known variable จากฝั่งนี้หมดเลย เทคนิคหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเอา สมการที่ 1กำลัง2บวกสมการที่2กำลัง2เพื่อจะกำจัดบางตัวแปรออก ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้บอกว่าจะกำจัดตัวไหน แต่ลองทำดู แล้วเดี๋ยวมันอาจจะออก หลายครั้งมันจะออกหลายครั้ง บางครั้งก็จะไม่ออก เพราะฉะนั้นผมจะได้ฝั่งซ้ายของสมการมาก็คือ x กำลังสองของสมการบนเนาะบวกด้วยสมการล่างก็คือ y กำลังสอง ก็ต้องเป็น y กำลังสองอันนี้คือฝั่งซ้ายของสมการ เท่ากับฝั่งขวาของสมการ ที่กำลังสองของทั้งคู่บวกกัน นะครับ เราก็จะได้เป็น ผลบวกกำลังสองจะได้เป็น L1 กำลังสอง C1 กำลังสองบวก2 L1 L2 C1 C1 2บวก L2 กำลังสอง C1 2กำลังสอง บวกด้วย L1 กำลังสอง S1 กำลังสองบวกด้วย2 L1 L2 S1 S1 2บวกด้วย L2 กำลังสอง S1 2กำลังสองบวกยาวมาก สมการก็จะน่าเกลียดแบบนี้ บางคนบอกว่าน่าเกลียด เพราะมันยาวเขียนมาหลายตัวแปรอย่างนี้ผมก็เลิกทำแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เราพยายามวิเคราะห์แล้วก็ทำต่อให้มันแก้ได้ แล้วผมทำให้ดูทีเดียว คนอื่นจะได้ไม่ต้องมาทำ <laughs> หรือจะทำไปฝึกตัวเองแล้วทำความเข้าใจก็ยิ่งดีเลยนะแต่ผมพิสูจน์ให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเหมือนมันจะน่าเกลียดแต่ที่จริงมันตัดกันได้ ถ้าเราดูที่ L1 กำลัง2บวก C1 กำลัง2กับ L1 กำลัง2กับ S1 กำลัง2เนี่ยสองเทอมนี้เอามาบวกกันได้ แล้วถ้าเอามาบวกกันเนี่ยผมก็ดึงตัวประกอบออกมาคือ L1 กำลัง2ที่มันคูณด้วยกันทั้งคู่มันจะได้เป็น S1 กำลัง2บวก C1 กำลัง2เนาะเพราะฉะนั้นเราทำแบบนี้ได้กับ เทอมอื่นอีกก็คือเทอมที่เป็น L2 กำลัง2 C1 2กำลัง2อันนี้เป็น L2 กำลัง2เหมือนกันก็ดึงออกมากลายเป็น S1 2กำลัง2บวกด้วย C1 2กำลัง2แล้วก็ดึงตัวไหนที่มันดูคล้ายๆกันเช่นเทอมที่อยู่ในกรอบนี้กับเทอมที่อยู่ในกรอบนี้ ไอเนี้ยมันมีความคล้ายคลึงกันเพราะว่ามันมี2 L1 L2 เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็น C1 กับ C12 ใช่ไหมครับอันนี้ผมย้ายตัวสลับที่ก่อนนะสลับได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมเพราะมันคูณกัน อันนี้จะกลายเป็นบวก S12 S1 ซึ่งก็สลับที่เหมือนกันได้ไม่มีปัญหา ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเหมือนเดิมโอเคไหมครับคราวนี้หลายหลายอันที่เราสามารถที่จะทำให้มันอยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือการที่มีไซน์ของ q1 กำลัง2บวกโคไซน์ของ q1 กำลัง2ต้องจำได้แล้วว่ามันเท่ากับ1ตัวนี้ก็เท่ากับ1เหมือนกันไม่ว่าตัวมุมข้างในไซน์กับโคไซน์เป็นอะไรก็ตามถ้ามันกำลัง2เอามาบวกกันมันจะเท่ากับ1เสมอเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเราจะได้เป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ L1 กำลัง2บวก L2 กำลัง2อัตโนมัติเลย ส่วนถัดมาเนี่ยมันเป็น 2 L1 L2 ถ้าใครยังจำได้นี่คือโคไซน์ของ Q1 บวก Q2 อันนี้เป็นโคไซน์ของ Q1 บวกด้วยไซน์ของ Q1 บวก Q2 แล้วก็ไซน์ของ Q1 เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโคไซน์โคไซน์บวกไซน์ไซน์ที่จริงมันเป็นผลโคไซน์ของผลต่างเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโคไซน์ของผลต่างทั้งหมดเนี่ยมันจะได้เป็นโคไซน์ของผลต่างจริงๆของตัว มุมข้างในซึ่งมุมข้างในเนี่ยก็คือ Q1 บวก Q2 นี่คือมุมแรกส่วนลบด้วยอีกมุมหนึ่งก็คือลบด้วย Q1 ทำให้ Q1 ตัดกับ Q1 เหลือโคไซน์ของ Q2 ตรงนี้ก็จะได้ โคไซน์ของ Q2 ว่าเฮ้ยนี่มันสมการเดียวกันกับตอนใช้เลขาคณิตเลยตอนใช้ law of cosine ออกมาเป็นอย่างนี้เป๊ะเลยใช่ป่ะแต่นี่มันเหมือนกับมันมาอีกวิธีหนึ่งหรือเดินออกมาคนละทางกันเหมือนออกมาจากบ้านเดียวกันนะไอ้คนหนึ่งก็บอกกูไม่ฟังมึงอีกคนหนึ่งก็กูไม่ฟังมึงสุดท้ายมาเจอสุดท้ายได้คำตอบเดียวกัน ก็มาเจอกันแล้วก็บอกโอ้ขอโทษนะเนี่ยเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกลายเป็นเรื่องราวไป อ่ะสุดท้ายเราก็เลยสามารถแก้ได้ตามเดิมเราก็คำนวณต่อเพื่อหาว่า c2 เท่ากับ x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ l1 อันนี้เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมที่เราคิดเลย ส่วนด้วย2 l1 l2 นะครับแล้วก็ตาม process ไป นะครับว่า s2 เป็นเท่าไหร่ จากนั้นเราก็สามารถหา q2 ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอเขียนไว้นะครับว่า c2 จะเท่ากับ x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ l1 กำลัง2ลบ l2 กำลัง2ส่วนด้วย2 l1 l2 แล้วก็ s2 เท่ากับแกมมา square root ของ1ลบ c 2กำลัง2 ตรงนี้เราก็เก็บไว้เลย เก็บไว้อย่างยวดยิ่งเราจะได้รู้ไว้ว่า ได้ใช้นะครับเหมือนกันมันแปลกที่ว่าเราทำสมการออกมาโดยที่ไม่ได้มอง โดยที่ไม่ได้ดูเลขาคณิตอะไรเลยแต่ว่าเรามีศรัทธาในตัวเลขแล้วเราก็ทำตรีโกณอะไรก็ว่าไปสุดท้ายได้ออกมาคำตอบเดียวกันนะครับก็น่าทึ่งเหมือนกันอ่ะ ลำดับถัดไป